สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมานำเสนอในเรื่องการจัดการระบบชาร์จกลับของเจ้ารถ MG HS PHEV รถคันนี้เขาแบ่งไว้ถึง สาม ระดับด้วยกันนะครับ ก็คือระดับอัตโนมัติ ระดับปานกลาง แล้วก็ระดับสูง ซึ่งในแต่ละระดับเนี่ยนะครับ มันให้ผลความแตกต่างอย่างไรในการชาร์จกลับไปสู่แบตเตอรี่ของรถยนต์นะครับ เวลาเราใช้งานเนี่ยเราก็จะได้พิจารณาเลือกใช้ให้เหมาะสมกับเราเองนะครับ ว่าเราต้องการตั้งค่าการจัดการชาร์จกลับเนี่ยอยู่ในระดับไหน เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาทดสอบให้ดู โดยวิธีการของผมนะครับก็คือผมก็จะขับรถนะครับจากบ้านไปที่ทำงานครับในเที่ยวแรกเนี่ยผมก็จะขับด้วยระดับการชาร์จกลับแบบอัตโนมัตินะครับ แล้วก็หลังจากนั้นครับขากลับผมก็จะขับด้วยระดับการชาร์จกลับแบบปานกลางนะครับ แล้วก็มาวันรุ่งขึ้นนะครับ ผมก็จะขับมาทำงานด้วยระดับการชาร์จกลับแบบสูงนะครับ ซึ่งสามอย่างเนี่ยการชาร์จกลับเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นวันแรกนะครับที่จะทำการทดสอบการตั้งค่าการชาร์จไฟกลับนะครับ ครับ ซึ่งในรถคันนี้เนี่ยมีการตั้งค่าจัดการระบบชาร์จกลับเอาไว้ สาม ระดับคือแบบอัตโนมัติ แบบปานกลางแล้วก็แบบสูงนะครับ เดี๋ยวขานี้นะครับเป็นขาแรกที่จะทำการทดสอบ โดยผมจะขับรถไปทำงาน วันนี้ก็จะเริ่มจากการตั้งค่าเป็นอัตโนมัติก่อนก็แล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวตอนเย็นขากลับก็จะเป็นแบบปานกลาง แล้ววันรุ่งขึ้นนะครับ ขาไปทำงานผมก็จะตั้งเป็นแบบสูง แล้วเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าความเปลี่ยนแปลงหรือความแตกต่างระหว่าง สาม แบบนี้ มีอะไรแตกต่างกันบ้างครับ โดยเรามาเริ่มต้นบันทึกหน้าจอกันก่อนครับ ตอนนี้น้ำมันนะครับมีอยู่ประมาณครึ่งถังนะครับ ไม่ถึงครึ่งถังดีนะครับ สามขีดแก่อีกหน่อยหนึ่ง ก็จะวิ่งได้อีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า กิโล ส่วนแบตเตอรี่นะครับมีอยู่ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับวิ่งได้อีก สามสิบสอง กิโล การจัดการระบบชาร์จกลับเนี่ยนะครับจะสามารถตั้งได้นะครับในโหมดของ normal ถ้าเราเปลี่ยนเป็นโหมด eco นะครับ จะไม่สามารถไปตั้งค่าเป็นระดับปานกลางหรือระดับสูงได้นะเพราะฉะนั้นในการทดสอบเนี่ยผมก็จะขับด้วยโหมดเดียวครับคือโหมด normal ทั้ง สาม เที่ยวนะครับ ทั้งการตั้งค่า สาม แบบก็จะใช้โหมดเดียวกัน เพื่อให้เห็นความแตกต่างกันนะครับว่า เราขับด้วยโหมด normal แต่ว่าเราตั้งค่าการชาร์จกลับ สาม แบบจะมีผลยังไง ครับเดี๋ยวเรา ชมกันเลยนะครับ การตั้งการชาร์จกลับแบบอัตโนมัตินะครับ ตอนนี้เครื่องยนต์เริ่มทำงานนะครับ ความเร็วอยู่ที่ สามสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง เครื่องยนต์ก็ติดนะครับ ตอน ตอนแรกที่เรา เราออกจากบ้านมาเนี่ยจะเป็น มอเตอร์ไฟฟ้า พอมา ออกมาจากหมู่บ้านแล้วได้ความเร็ว สามสิบ กว่าครับ เมื่อกี้ สามสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ เครื่องยนต์ติดจะเห็นว่าสัญลักษณ์ของเครื่องยนต์สีเหลืองๆนะครับ ติดขึ้นแสดงว่าเครื่องยนต์ทำงานแล้วนะครับ จากที่วิ่งมาได้ สอง กิโลเมตรกว่าๆนี่นะครับ ห้า นาทีเมื่อสักครู่นี้นะฮะ ความเร็วเฉลี่ยก็วิ่งอยู่ที่ สิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ตอนนี้รถติดไฟแดงครับ ก็เหมือนเดิมครับ เครื่องยนต์ก็ไม่ทำงานนะครับ ตอนนี้ยังอยู่ที่การจัด ระดับการชาร์จแบบอัตโนมัตินะครับ ผมตั้ง KERS เอาไว้ที่ระดับสามเหมือนกันนะครับ คือเราจะทดสอบด้วยระดับสามทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งสามเที่ยวนะครับ จะแตกต่างกันตรงเรื่องของระดับการชาร์จ ในแต่ละเที่ยวนะครับ รถค่อนข้างเยอะนะครับวันนี้นะครับ เราจะตั้งระดับการชาร์จในเที่ยวนี้นะครับ เป็นออโต้ตลอดเส้นทางครับ ความเร็วอยู่ที่ เก้าสิบ กิโลเมตรนะครับ ต่อชั่วโมง การตั้งระดับการชาร์จกลับแบบอัตโนมัติเนี่ยนะครับ หน้าจอเนี่ยตรงบริเวณเหนือแบตเตอรี่เนี่ยครับ รูปแบตเตอรี่เนี่ยก็จะมีคำว่าออโต้ ให้เห็นด้วยนะครับ ครับตอนนี้ผมก็มาถึงที่ทำงานแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าเป็นยังไงนะครับในการขับด้วยระบบการชาร์จกลับแบบออโต้หรือแบบอัตโนมัตินี่นะครับ อ่านะครับ นะมาโหมดนี้ Average Consumption นะครับอยู่ที่ สิบห้าจุดหก กิโลเมตรต่อลิตร คือความสิ้นเปลืองของเชื้อเพลิงนะครับ ส่วนแบตเตอรี่ก็ สี่จุดสอง กิโลวัตต์อาวต่อ ร้อย กิโลเมตร ผมวิ่งมา ยี่สิบสี่จุดแปด กิโลครับ ใช้เวลา สี่สิบสาม นาที วันนี้รถค่อนข้างติดนะครับ ความเร็วเฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เรามาดูแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่เนี่ยตอนออกรถออกจากบ้านมานะครับ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เหลืออยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ นี่คือโหมด normal แล้วก็ การตั้งค่าการชาร์จกลับอยู่ที่ระดับอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวตอนเย็นนะครับ ผมจะขับกลับด้วย โหมดเดิมนะครับ โหมด normal แล้วก็ไปตั้งค่าการชาร์จกลับอยู่ที่ระดับปานกลางนะครับ แล้วเราก็จะมาดูว่ามีความแตกต่างกันยังไงนะครับ ในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ ส่วนเชื้อเพลิงอ่ะก็แน่นอนครับ จะต้องลดลง ลดลงมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเราไปดูอีกทีนะครับ อ่าครับ ตอนนี้ก็เป็นขากลับนะครับ ผมจะขับรถกลับแล้ว ในขากลับนี้นะครับ ก็จะมาเปลี่ยนการจัดการระบบชาร์จกลับเนี่ย เป็นระดับการชาร์จปานกลางนะครับ จะตั้งเป็นปานกลางนะ อ่า พอตั้งเป็นปานกลางปุ๊บเนี่ยนะครับ สังเกตดูตรงรูปแบตเตอรี่ตรงนี้นะครับ จะเป็นเดิมจะเป็นออโต้นะครับ ตอนนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายเหมือน มีกระแสไฟชาร์จอยู่นะครับ นะครับ เดี๋ยวจะขับรถกลับนะครับ สังเกตดูนะครับ ความเร็วไม่มากนะครับ อยู่ไม่ถึง ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เครื่องยนต์ก็ทำงานแล้วนะครับ อันนี้นะ แบตเตอรี่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ วิ่งมาได้นิดเดียวครับ เครื่องยนต์ติดแล้วนะครับ ปกติเนี่ย ถ้าเราตั้งเป็นออโต้เนี่ย เครื่องยนต์จะติดที่ความเร็ว สามสิบ ถึง สี่สิบ กิโลเมตรเนี่ย เครื่องยนต์ถึงจะติดนะครับ จะเห็นได้ว่ามีการชาร์จไฟกลับไปที่แบตเตอรี่ด้วยนะครับ ตอนนี้การตั้งการชาร์จกลับผมตั้งไว้ที่ ระดับปานกลางนะครับ ความเร็วบนความเร็วในขณะนี้ก็อยู่ที่ เจ็ดสิบกว่ากิโลเมตร ต่อชั่วโมงครับ แบตเตอรี่เนี่ยจากตอนที่เรา ออกเดินทางมาก็ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับณ เวลานี้ ในระหว่างทางเนี่ยที่ขับมาเนี่ย แบตเตอรี่ก็ลดลงเหลือ ยี่สิบแปด บ้างนะครับ แล้วก็ตอนนี้กลับมาเป็นที่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อีก เหมือนเดิมนะครับ ก็แสดงว่ามีการชาร์จไฟกลับ พอสมควรเลยนะครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยคงจะมีความสิ้นเปลืองของเชื้อเพลิง ไปด้วยนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปดูครับตอนสรุปตอนท้ายนะครับ จบอีกทีว่าการตั้งระดับ การชาร์จในแต่ละอย่างเนี่ย มีความแตกต่างกันอย่างไรในเรื่องของการชาร์จไฟกลับ แล้วก็การใช้ ความสิ้นเปลืองของน้ำมันนะครับ สังเกตดูนะครับ ขับมาได้ ระยะหนึ่งแล้วนะครับ แบตเตอรี่เนี่ยตอนนี้ เพิ่มขึ้นจาก จุดเริ่มต้น ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มาเป็น สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ การตั้งระยะ การตั้งระดับการชาร์จกลับเนี่ยอยู่ที่ระดับปานกลางนะครับ นะครับ ตอนนี้ผมก็ มาถึงบ้านแล้วนะครับกำลังขับรถเข้าจอด เมื่อมาถึงเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า ระบบการชาร์จไฟกลับที่เราตั้งไว้ในระดับปานกลางเนี่ย นะมีผลอย่างไรนะครับ ในการชาร์จไฟ กลับมาที่แบตเตอรี่ครับ แล้ว น้ำมันเนี่ยลดลงไปมากน้อยแค่ไหนนะครับ ครับถ้าสังเกตดูนะครับว่าระดับแบตเตอรี่เนี่ยตอนนี้อยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในตอนที่เราออกเดินทางมาเนี่ยแบตเตอรี่อยู่ที่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็แสดงว่ามีการเพิ่มขึ้นมาถึง หกเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ ในการตั้งค่าระดับการชาร์จกลับที่ระดับปานกลางเนี่ยนะครับ ระยะทางที่ผมวิ่งนะครับ นี่ฮะระยะทางที่ผมวิ่งกลับมานะครับ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า กิโลเมตรนะครับ ใช้เวลา สามสิบแปด นาที ความเร็วเฉลี่ยที่ สี่สิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง สิ้นเปลืองน้ำมันไปเฉลี่ยอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตรครับ ส่วนไฟฟ้านั้นติดลบ สองจุดแปด กิโลวัตต์อาวต่อร้อยกิโลเมตร นั่นหมายความว่าเราได้ไฟคืนมาเนี่ยนะครับ สองจุดแปด กิโลวัตต์อาวนะครับต่อร้อยกิโลเมตร มีการชาร์จไฟกลับเข้ามาครับ น้ำมันจากเดิมผมจำได้ว่าวันนี้ผมไปเติมน้ำมันมานะครับ เมื่อตอนเที่ยง น้ำมันอยู่ที่วิ่งได้อีก สี่ร้อยสิบเอ็ด กิโลนะครับ พอมาถึงที่นี่เหลือระยะทางที่จะวิ่งได้อีก สามร้อยหกสิบสาม กิโลนะครับ เพราะว่าเขาใช้เครื่องยนต์นะครับไปทำงานในการชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่นะครับ ครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้ครับมาดูต่อนะครับว่าเราจะเปลี่ยนการชาร์จกลับเนี่ยเป็นระดับสูงเลยนะครับ จะเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นอีกวันหนึ่งครับ ซึ่งผมจะทำการขับด้วยการตั้งค่าการชาร์จกลับไปที่ระดับสูงนะครับ อ่านะครับ จะได้มาดูว่ามีความแตกต่างยังไงนะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่นะครับอยู่ที่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เชื้อเพลิงวิ่งได้อีก สามร้อยหกสิบสาม กิโลเมตรนะครับ เดี๋ยวเราไปถึงที่หมายแล้วเรามาดูกันนะครับว่าการชาร์จกลับในระดับสูงเนี่ย มีผลยังไงครับ กับครับตอนนี้เราก็วิ่งมาได้ประมาณสักระยะหนึ่งแล้วครับ วิ่งมาประมาณ เจ็ด กิโล เศษๆแล้วนะครับ แบตเตอรี่เนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ในโหมดการชาร์จกลับระดับสูงเนี่ยนะครับ เจ็ด กิโลเนี่ยแบตเตอรี่จาก สามสิบห้า ขึ้นมาเป็น สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าถ้าถึงที่หมายแล้วเนี่ย แบตเตอรี่จะเพิ่มเป็นเท่าไหร่นะครับ เรามาดูว่าการทำงานของเครื่องยนต์นะครับ จะทำการ generate ไฟให้กับแบตเตอรี่ อยู่เรื่อยๆนะครับ ในขณะที่เครื่องยนต์ก็ขับเคลื่อนไปด้วยครับ ปั่นไฟให้กับแบตเตอรี่ไปด้วยครับ ครับตอนนี้เราก็มาติดไฟแดงอยู่นะครับ เรามาดูซิว่า เราวิ่งมา สิบ สิบสอง กิโลเนี่ยนะครับ แบตเตอรี่ ถูกชาร์จเข้าไปที่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็ประมาณสัก กิโลละเปอร์เซ็นต์นะครับ นะครับ เกือบเกือบจะกิโลละหนึ่ง หนึ่งกิโลต่อหนึ่งเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ในการชาร์จกลับของอัตราการชาร์จกลับแบบสูงเนี่ยนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงที่จอดรถแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าการตั้งค่าการชาร์จกลับระดับสูงเนี่ยนะครับ มีผลต่อการชาร์จแบตเตอรี่ยังไงบ้างนะครับ ครับตอนนี้นะครับผมวิ่งมา ยี่สิบสี่จุดแปด กิโลนะครับ ใช้เวลา สามสิบห้า นาที แบตเตอรี่ชาร์จไปนะครับ อยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จากเดิมที่เราออกรถมาเนี่ยแบตเตอรี่อยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็แสดงว่าเพิ่มขึ้นมาเยอะเลยนะครับ แต่ว่าน้ำมันก็ลดลงไปเยอะเหมือนกัน ครับก็ได้เห็นผลลัพธ์ไปแล้วนะครับว่าการชาร์จกลับของรถคันนี้ที่เขามีไว้ให้ถึง สาม ระดับเนี่ยระดับอัตโนมัตินะครับ ระดับปานกลางแล้วก็ระดับสูงเนี่ยแต่ละค่าแต่ละระดับเนี่ยมีความแตกต่างกันนะครับ ผลลัพธ์ออกมาก็อย่างที่เห็นนะครับ เราก็เอามาใช้กับชีวิตประจำวันของเราครับ ว่าเราจะใช้รถในลักษณะไหน เราจะเดินทางไกลหรือเราจะขับรถในเมือง วันนี้เราต้องการที่จะต้องการให้มีการชาร์จกลับในแบตเตอรี่เนี่ยเป็นแบบไหน เราก็เลือกใช้เอา เพราะเขามีให้เลือกถึง สาม แบบนะครับ เราก็เลือกใช้ให้เหมาะสมกับไลฟ์สไตล์หรือกับภารกิจของเราที่ใช้ในแต่ละวันครับ การตั้งค่าการชาร์จกลับของรถคันนี้เนี่ยนะครับ เขาระบุไว้ว่าจะสามารถตั้งได้เฉพาะโหมด normal เท่านั้นนะครับ ในเรื่องของระดับปานกลางและระดับสูงไม่สามารถตั้งได้ในการขับโหมด Eco โหมด Sport และโหมด อี วี นะครับ ใช้ได้เฉพาะโหมด normal ดังนั้นเนี่ยผมก็ทดสอบในเฉพาะโหมด normal แล้วก็เลือกเอาว่าเราจะให้ชาร์จกลับในระดับไหนนะครับ พิจารณาดูตามความเหมาะสมเลยนะครับ ผมนำเสนอให้ดูในเรื่องของการตั้งค่าการชาร์จกลับนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วฝากกดไลค์กดติดตามคลิปของเราเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจครับ เราจะได้นำเสนอในเรื่องราวของรถ MG HS PHEV คันนี้ในประเด็นอื่นๆต่อๆไปนะครับ ผมไปเจออะไรมา ผมขับแล้วเป็นอย่างไร แล้วก็จะมาทำคลิปให้ คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับ เป็นการแบ่งปันข้อมูลให้ทราบนะครับ จะได้เป็นประโยชน์ต่อผู้ที่สนใจแล้วก็ผู้ที่กำลังมองหารถพลังงานทางเลือก อยู่นะครับ จะกระโดดไปใช้ อี วี เลยไหม หรือว่ายังจะค่อยๆขยับไปเป็น พี เอช อี วี ก่อนไหม อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ